สวัสดีครับพบกับ ENGTECH with Yongyuth กับรายการสื่อนี้ดีนะครับ วันนี้มานำเสนอวิธีการสร้างลิงก์ห้องเรียนถาวร โดยการกำหนดเวลาใน Google Calendar ครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้จะมีเมนูนะครับฝั่งขวามือของเราเนี่ยนะครับเป็นห้องเรียนที่เราสร้างไว้นะครับ คุณครูสามารถที่จะคลิกลิงก์นี้แล้วก็เข้ามาในส่วนของหน้า Google Meet นะครับที่เป็นลิงก์ห้องเรียนของเราได้เลยนะครับ ซึ่งในการสร้างลิงก์ Google Meet ถาวรนั้นนะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไรนั้นนะครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ ในส่วนของหน้าแรกของ Google Meet นะครับ จะเห็นว่าฝั่งขวามือจะเป็นเมนูที่เป็นห้องเรียนที่เราสร้างไว้นะครับ วันนี้จะมาสอนคุณครูนะครับ สร้างลิงก์ที่เป็นลิงก์ถาวร โดยการกำหนดเวลาผ่าน Google Calendar นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราไปที่เมนู New Meeting นะครับ ซึ่งในส่วนของเมนูย่อยนะครับของ New Meeting นะครับ ก็จะมี 3 เมนูด้วยกันนะครับ เมนูแรกเนี่ยจะเป็น Create a Meeting for Later นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการสร้างการประชุมไว้ใช้ภายหลังนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างลิงก์ถาวรเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า คุณครูจะต้องมีการ Copy นะครับลิงก์นี้ไปเก็บไว้นะครับ หรือว่า Copy ลิงก์นี้ไปโพสต์ไว้ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ แล้วเราสามารถใช้ลิงก์เดิมนี้นะครับในการประชุมหรือว่าในการจัดการเรียนการสอนผ่าน Google Meet ได้ตลอดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นลิงก์ถาวรเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็อาจจะไม่สะดวกเราเท่าไหร่นะครับ ลิงก์ที่2นะครับเป็น Start an Instant Meeting นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มการประชุมทันทีนะครับ เมนูนี้จะใช้ ในส่วนของโค้ด ครั้งเดียวนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะนำมาใช้ซ้ำได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการประชุมทันทีนะครับ เวลาที่จะประชุมใหม่ครั้งหนึ่งก็จะมีการเปลี่ยนโค้ดไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของเมนูที่3นะครับที่เป็น Schedule in Google Calendar นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดเวลาใน Google ปฏิทินนะครับ ที่จะมาสอนคุณครูในวันนี้นะครับ ซึ่งเวลาที่เรากำหนดเวลาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์เป็นเมนูฝั่งขวามือให้เราอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เราคลิกไปที่ Schedule in Google Calendar ในส่วนนี้นะครับให้เราเพิ่มหัวข้อนะครับ ในส่วนนี้คุณครูอาจจะเพิ่มเป็นรหัสวิชานะครับ รายวิชา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ในการตั้งชื่อห้องประชุมนะครับ หรือว่าตั้งชื่อ ห้องเรียนของเรานะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะเลือกเป็น all day นะครับทั้งวันนะครับ เนื่องจากว่าบางทีเราสามารถที่จะใช้ลิงก์นี้นะครับ ประชุมหรือว่าใช้ลิงก์นี้ในการจัดการการสอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อาจจะไม่กำหนด เวลาหรือว่าช่วงเวลานะครับ เราสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ในส่วนของ เริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับ จนถึงเมื่อไหร่ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณครูนะครับ ว่าจะกำหนดระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ของลิงก์ของเรานะครับ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ในอนาคต ก็ตั้งค่านะครับ ตามที่คุณครูต้องการนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดไปที่ Save นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะ มาโผล่ที่ ปฏิทินของเรานะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะ ไปโผล่ที่หน้าแรกของ Google Meet ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำหนดการนะครับ เป็นกำหนดการในการประชุม หรือว่าเป็นกำหนดการห้องเรียนของเราที่เราตั้งไว้นะครับ เวลาที่คุณครูคลิกเข้ามานะครับ ก็จะไม่จำเป็นต้องไปจำโค้ดไปจำอะไรนะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงลิงก์นี้เข้ามาได้เลยในทุกๆ ครั้งนะครับ ในส่วนของลิงก์นี้ก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ถาวรนะครับ คุณครูสามารถที่ Copy ลิงก์นี้ไปให้นักเรียนได้เลยนะครับ ในส่วนของห้องประชุมหรือว่าห้องเรียนของเราก็จะ มีชื่อห้องที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ เวลาที่เราใช้ลิงก์เดิมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ในการจัดการการสอนหรือว่าในการประชุมนะครับ ตอนนี้ผมก็มี 2 ลิงก์นะครับ เพราะว่าผมสร้างไว้ 2 ลิงก์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูมีหลายวิชานะครับ ก็สามารถที่จะสร้างลิงก์ไว้หลายวิชาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลิงก์เดียวใช้ได้กับทุกวิชาก็ได้นะครับ เวลาที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เราก็จะเจอเมนูทางด้านขวามือนะครับ เราก็คลิกเข้าไป ก็จะเป็นการเข้าสู่ห้องประชุมหรือว่าห้องเรียนของเรานะครับ และนี่ก็เป็นนะครับความรู้นะครับที่ มีคุณครูนะครับท่านหนึ่งได้ให้ข้อเสนอแนะมานะครับ อยากจะ ได้วิธีในการ กำหนดเวลาในส่วนนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ครับทางช่อง ENGTECH with Yongyuth กับรายการสื่อนี้ดีนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ